ภายในงานพระมหานันทวัฒน์ วัฒนปาโล ท่านประธานสงฆ์ได้นำสวดมนต์ทำวัดเย็น สวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร พร้อมกันนี้คณะกัลยาณมิตรได้พร้อมใจกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีจุดชวานบุญบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ เจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ทั้งยังได้ร่วมการสวดสรรเสริญองค์พระธรรมกาย และกล่าวคำอธิษฐานจิต ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายกองบุญต้นสมบัติจักรพรรดิ ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรทองยศ กัลยาณมิตรวาสนา คำวงศา กัลยาณมิตรซินดี้ กัลยาณมิตรสกอต วิทเกอร์ และกัลยาณมิตรจอมศรีหลวงประเสริฐ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าสร้างทุกสิ่ง ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรสิงห์ กัลยาณมิตรบุญมา ใสสงคราม และครอบครัว กัลยาณมิตรแอด กัลยาณมิตรแสงจันทร์จารุสภาและครอบครัว พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แจ้งข่าวบุญกิจกรรมต่างๆ ที่จะจัดขึ้น รวมทั้งได้มอบของที่ระลึกให้กับผู้มีสหวาระเดือนเกิดธันวาคม นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันรับชมประมวลภาพกิจกรรมงานบุญที่ผ่านมา ก่อนที่คณะกัลยาณมิตรลูกพระธรรม วัดพระธรรมกายเทนเนสซี จะได้จัดกิจกรรมอำลากลับไทย ของอุบาสิกาบรรณรัตน์พลับสุขี เจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายเทนเนสซี ซึ่งได้ขอขมาคณะสงฆ์รับชมประมวลภาพการสร้างบารมี และได้กล่าวเปิดใจขอบคุณและอนุโมทนา ที่ได้มาสร้างบารมีที่วัดพระธรรมกายเทนเนสซี ตลอด 2 ปีที่ผ่านมา จากนั้นในเวลา 9:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น ทุกท่านได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย พร้อมกับลูกพระธรรมทั่วโลกด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวของบุญ News ในทุกช่องทางค่ะ เพื่อให้ทุกท่านได้อัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ค่ะ